ก็สวัสดีครับสมาชิกเทวดาบอกแล้วก็แบ่งกันเฮงนะครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับก็จะทราบผลการออกลอตเตอรี่นะครับแล้วก็ รางวัลต่างๆนะครับอ่ะก็วันนี้ไลน์มีปัญหานะครับผมว่าจะ เข้าไปถามว่า พระราชินีร.9นะครับอายุเท่าไหร่เกิดปีไหนนะครับ ก็เลยไม่รู้กันเลยนะครับ แล้วก็ชอบเป็นตอนหวยใกล้ออกนะครับ งวดที่ออก972ก็บล็อกผมก่อนออก3 วันส่งไม่ได้3 วันนะครับ เป็นประจำก็ ไม่รู้ว่านะครับเลขธูปแม่น้ำหนึ่งตัวไหนนะครับมีคนบอกมา3 ท่านนะครับ แบบนี้มันหวานแหนี่หว่าเนาะ ก็จะมีนะครับ425นะครับอ่ะ524 4625นะครับ อีกเจ้าหนึ่งแล้วก็มี แม่ผมบอก867นะครับไม่รู้จะเอาเจ้าไหนนะครับอ่ะ จะตัวไหนถ้าอยู่ในสีตัวนี้นะครับยิ้มได้เลยนะครับอ้าวนี่ เรียกทูปแม่น้ำหนึ่งนะครับอันนี้ ใครมีเพิ่มเข้ามาก็ส่งเข้ามาได้นะครับ ไลน์มีปัญหานะครับอันนี้ ทูบนะครับ วันนี้ดีหน่อยนะครับไม่ตรงเรา ไม่ตรงเรา3 ตัวเราได้ลุ้นอยู่นะครับอ่ะนี่นะครับเลขทูปแม่น้ำหนึ่งนะครับนี่ ก็อัดดึกหน่อยเพราะว่า ข้อมูลจะได้ไม่รั่วนะครับ ทีนี้ก็ มาว่ากันที่ถ้าอะไรยังไม่ได้สูตรนี้ก็ทักมานะครับเพราะว่าผมได้ส่งไปแล้วนะครับนี่นะครับ นะครับ อ่ะก็จะไปสรุปกันเลยนะครับแล้วก็ยังไงข้างล่างนะครับข้างล่างผมจะส่งให้พวกนี้อีกทีนะครับตอนนี้ผมเน้นไปที่บนนะครับเพราะว่าล่างนี่ ได้แต่ครบล่างอยู่นะครับ นะพอดี แฟนเขานิมิตนะเห็นพระราชินีนะครับอ่ะทีนี้ผมก็ไปแกะมานะครับสลับ ผมก็ไปแกะมานะครับสลับสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะครับอ่ะเอาวิ่งบนตัวเดียวมาจับใส่กันนะครับอ่ะ ทีนี้ก็มาที่วิ่งบนตัวเดียวนะครับนี่ อ่ะอันนี้คือสูตรนะครับ แต่มันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับบวกหลายขั้นตอนนะครับ แต่มันจะคุ้มค่าตรงที่เวลาออกมาแล้วมันจะมันได้ตัวเดียวนะครับมีอยู่ทั้งหมด3สูตรนะครับอันนี้ นะ ก็ออกมานะครับได้2ออก272นะครับ ได้5อีกสูตรหนึ่งได้9นะครับก็มี3สูตรนะครับ บางทีก็มาด้วยกันเลยนะครับอย่างงวดที่ออก579เนี่ยอีกสูตรหนึ่งได้เลขหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งได้หน่วยนะครับแล้ววันนั้นเราก็ได้7อยู่แล้วนะครับที่เบอร์โทรผมครับนะแล้วก็มาออก972ที่ พลาดเงินล้านไปแบบเฉียดชิวนะครับบางครั้งก็ได้พลาดไป 5-6 แสนเลยนะครับ ก็ภาวนาให้เขามีอันเป็นไปแล้วกันนะครับป่วนคนจนป่วนคนลำบากนะครับเขาเป็นเจ้ามือไงเขาไม่เดือดร้อนอยู่แล้วนะครับแต่คนอย่างเราเนี่ยนะจะซื้อ20 บาทเนี่ยนะก่อนทุน20 บาทขึ้นมาหน่อยได้ 10,000 เงี้ยนะ แล้วก็วันที่16เดือน6นะครับก็ได้6ออก8 6ที่ผมให้ท่าน8 6ที่ผมให้761ใช่ไหม761หรือ961เนี่ยเฉียดนะครับงวดนั้น แล้วก็มาล่าสุดนะครับล่าสุดที่ให้ซื้อตัวเก่านะครับเนี่ย อันนี้ผมเพิ่ง ทดสอบมา10กว่างวดครับพอดีทดสอบแล้วมัน น่าจะเอาสูตร ตัวเดียวมารวมกัน ผมก็เลย มาแบ่งปันกันนะครับ กับสูตรเทวดาบอกนะ แต่พรุ่งนี้ก็จะแชร์ไปที่แบ่งกันเฮงนะครับเพราะว่าเป็นช่องใหม่นะท่านใดที่เป็นเพื่อนผมก็ไปติดตามช่องนั้นด้วยนะ เผื่อต่อไปช่องนี้มันบัฟหรือว่าอะไรมัน เวลาหวยก็ออกมันชอบมีปัญหาเรื่องไลน์เรื่องการส่งให้สมาชิกและงวดนี้นะครับได้7นะครับตัวเดียวได้7นะส่วนมากจะมา10หน่วยนะครับ ส่วนมากจะมา10หน่วยนะตัวเดียวเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเอามารวมกัน3ตัวบางทีก็มา10หน่วยกับ100เลยนะครับ ทีนี้ก็มาดูอีกสูตรหนึ่งนะ อีกสูตรหนึ่งผมได้4นะครับอีกสูตรนี้นะสูตรนี้ก็ได้4นะครับ แล้วก็สูตร ที่3นะครับสูตรที่3ได้2นะครับทีนี้ผมก็จะมาจับ ใส่กันเลยนะ พอมารวมกัน3สูตรครับได้เป็นที่ชุดเดียวเลยนะครับก็คือ247นะครับ247นะครับ247นะ แล้วก็มาเจาะเด่นนะครับเจาะเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับ แต่งวดนี้ถ้า5มา100นะครับ4จะมาหน่วยนะถ้าเอาตามหรือว่ามา10นะ นี่นะครับ5ก็จะมา100นะครับก็เนี่ย สูตรนี้งวดที่แล้วได้ งวดที่แล้วได้อะไรนะเดี๋ยว8 6 1 8 8บวก6ได้4 6บวก1 6บวก1ได้7 4บวก1ได้7บวก4 7บวก4ได้1งวดที่แล้วได้1กับ2นะครับมา1โอเคก็เป็นสูตรที่เจาะ2ตัวนะครับ มารอสอนอแต่สมมติจะมา10หน่วยนะครับ สมมติจะมา10หน่วยนะแล้วก็ชี้ไปที่4มากกว่า5แล้วกันนะครับแล้วก็หลักร้อยนะครับ นี่ผมก็มาจับอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ น้องส่งมานะครับเป็นคนพลวิสัยนะครับส่งมาให้นะครับ ผมก็ลองจับดูพอจับมาแล้วนะครับสูตรนี้นะครับ ดับศูนย์นะครับอันที่หนึ่งคือมันไม่เป็นหลักร้อยที่เดียวหรอกคือมันเป็นสูตรที่จับ3ตัวใส่กันนะครับ ให้มันเป็นตรงโต๊ดนะครับทีนี้ก็ แล้วก็10ก็ได้1 2 3ผมก็ตัดดับ10ออก1 2 3ไม่มา10นะครับเราก็ได้สูตรของเราแล้วใช่ไหมล่ะทีนี้7กับ9มันมาหน่วยนะแล้วก็8 8มา10ก็สลับกันทีนี้พอมาจับนะครับพอมาจับตามสูตรนี้ก็จะได้นะครับ ก็จะได้387นะครับ387นะ387 889นะครับ889นี้8บวก8ได้6บวกกับ9ได้5แต้มมาได้นะเพราะว่าแต้มรวมได้2 3 4 5 8นะครับก็อยู่ในแต้มนะทีนี้ก็ครบบนพิเศษนะครับอันนี้ผมคัดขึ้นมาโดยเฉพาะนะ นี่ก็จะได้6 6 9 3 8 4 2นะครับผมก็จะมาจับจากสูตรนี้ให้นะครับ ถ้าเข้าชุดสูตรไหนท่านก็ เดี๋ยวค่อยสั่งผมนะครับ เดี๋ยวค่อยสั่งผม หลังหวยออกวันที่10 18 19แล้วกันนะเผื่อข้างล่างมาติด9นะครับติด1นะ พอดีเผื่อ19มันมานะ พอดีฝันเห็น ตัวเองบวชนะมันชอบบอก13ลง19คือผมตัด18ออกแล้วนะ18 11 18ผมเอาไว้บนนะครับผมไม่เอาล่างนะเพราะว่า8ผมดับติดดับนะข้างล่างนะ จับจากสูตรนี้ก็จะได้อย่างนี้นะครับก็จะได้689นะ889 384นะ249 294นะครับเลขเราจะไม่เหมือนคนอื่นนะเห็นไหมครับ เลขเราจะไม่มี6เลยไม่มีหลัก5หลักอะไรเลยนะครับนะหลัก2ซึ้งอะไรนะเพราะว่าเราดับไปตั้งแบบ7ตัวเนาะ นี่ นะเนี่ย อันนี้มังกรนะครับลูกชายผมนะครับผมบอกเขาให้เขาเลือกผมให้เขาเลือกนะครับหลักหน่วยตัวไหนที่มามากที่สุดเขาเลือก7กับ9มามากกว่า4 1และ4นะครับผมก็เลยเอานี้ไปที่7นะนี้ผมก็ทำการ ซื้อไปเดี๋ยวผมจะมาดูให้ดูตอนท้ายนะครับอ่ะ ทีนี้ก็ไปดูที่นิมิตเทวดานะครับ นิมิตเทวดาแล้วก็จะมาชี้ว่าผมซื้อตัวไหนเน้นนะครับ นิมิตเทวดานะครับแฟนเห็นท่านพ่อนะคือแฟนเห็นท่านพ่อเนี่ยนะครับมี9นะครับรอง8นะข้างล่างนะ ก็เห็นท่านส่วนมากก็จะออก2 9 3 9 4 9 5 9นะครับปกติเห็นท่านเนี่ยนะครับ ทีนี้ท่านเกิดวันที่18นะครับถ้าอยู่ข้างบนเป็น81นะครับ นะแล้วเกิดพ.ศ. 2488นะครับแล้วก็เบอร์โทรท่านก็886887นะครับแต่ว่า887เนี่ยมันอยู่ในแต้มนะครับ อายุก็78นะ บ้านเลขที่ท่าน227แต่ถ้า27มาวันนี้นะก็จะมาล่างนะครับ แต่ถ้ามาบนก็จะมาแค่2กับ7นะครับก็จะไม่ครบ3ตัวนะครับ คือมาแค่2กับ7นะครับเป็นคู่โต๊ดนะครับแต่ว่าไม่มาด้วยกัน นะ ทีนี้ก็จะมาดูนะครับนิมิตของลูกพี่ลูกน้องนะครับ ลูกพี่ลูกน้องผมนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องแม่แล้วกันนะ วันนี้ให้หวยลาวแกไปหรือฮานอยไม่รู้งวดที่ออก89ที่นี่เขาเอา5หรือ6ตัวมาเลยถูก9889กันผมก็เลยตามไม่ทันเลขลาวนะครับ ถ้าออกตามบ้านผมเนี่ยเข้าทุกงวด <laughs> ถ้าออกตามเว็บเนี่ยมันแล้วแต่คนจะซื้อเนาะ ผมก็เลยไม่มั่นใจสูตรเพราะว่ามันออกหลายอย่างนะครับ ทีนี้ก็มาเจาะที่ไล่ล่างนะครับก็จะได้จับมานะครับจากครบล่างนะ ครบล่างก็จะมี13 15 17 19ถ้าจะมี1นะครับก็จะมี13 15 17 19นะถ้ามี2ก็2 2 2 7 2 9นะไอ้2 2 2 7ก็คือเลขบ้านเลขที่ท่านพ่อนะครับที่ท่านบรรลุธรรมนั่นแหละนะครับที่แฟนผมนับถือตั้งแต่ปีผมรู้จักท่านในปี47อ๋อพูด47ออกซะแล้วเนาะ <laughs> ทีนี้ก็เน้น15นะครับ เน้น15 51 57 59 39นะคือเน้นที่มี5กับ9ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนเที่ยงพรุ่งนี้นะท่านใดที่ช่วยค่าน้ำมันก็ผมก็จะไม่เน้นอีกทีนะครับ คือผมวันนี้ผมไม่นิมิตนะครับ ส่วนมากถ้าผมไม่นิมิตหวยที่ทำเอาไว้เข้าแล้วหรือไม่ก็ออกตัวซ้ำนะครับออกตัวซ้ำนะครับ ตัวซ้ำที่ทำเอาไว้ทั้งดูมีตัวไหนนะครับที่เราทำเอาไว้แล้วซ้ำนะครับทีนี้ก็ ลูกพี่ลูกน้องแม่นะครับ ของแม่เนี่ยฝันเห็นยายผมนะครับ ทีนี้บ้านเลขที่ก็คือ472 471นะครับ ถ้าแกฝันแม่นนะครับ เลขจะออกโต๊ดนะครับ เลขที่บ้าน ผมเนี่ยสองหลังเนี่ยนะครับ จะออก โต๊ดนะครับถ้าเขาออกถ้าซื้อแบบบ้านเลขที่เลยจะออกโต๊ดนะครับ เลขที่วัดก็คือ759คือยายแกชอบไปวัดแกเป็นโยมอุปถากนะ เห็นยายจะว่าจะออกชอบออก2759นะครับ นานๆก็จะเป็น247 147ซึ่งจะโผล่งวดนี้แหละนะครับไม่นานๆละนะซึ่งจะโผล่งวดนี้แหละได้เวลาโผล่แล้วนะจะโผล่แบบโต๊ดหรือจะโผล่แบบตรงนะครับนะครับ แล้วก็ แฟนเห็นพระราชินีนะครับร.9นะครับสิ้นพระชนนะครับมีคนแห่ แบบท่านเหาะได้นะครับ ใส่รองเท้าส้นสูงนะ ใครทราบปีราชสมภพท่านนะปีเกิดแล้วกันนะราชสมภพเนาะ กับอายุแจ้งทางไลน์ได้นะครับนะครับ แล้วก็นะครับมาดูนะครับมาดูที่ผม ซื้อนะครับที่ผมซื้อ กับน้องหรือก็ป้าไว้นะครับนี่ครับนี่นะ ผมซื้อไว้แบบนี้นะครับ ผมซื้อไว้นี่147 247 447 384 387ผมกำลังจะตัดออกอยู่นะครับเพราะว่า พอเพิ่งมาเช็คเมื่อกี้มันติดดับนะครับติดดับ2ตัวบน นะแต่ก็ใส่ไปก่อนนะ ดับไม่ดับก็ใส่ไปก่อนเพราะว่าหน่วยเลข7นะกับ9มากกว่าใช่ไหมผมก็เลยใส่หน่วย7ไปก่อนนะเพราะว่า เลข7มันจะมา8งวดเนี่ยเราก็ใส่ไปก่อนนะแล้วก็ นี่ก็จะมี5ชุดนะครับ1 2 3 4 5ที่จริงก็มี3ชุดนะครับแต่ว่าผมใส่ให้มันครบแต้มนะครับ นี่เลขที่ติด47เนี่ยผมเน้นที่สุดนะครับรองก็คือ84กับ87ลองเน้นที่สุดนะ ทีนี้ก็ตัวรองก็คือ ซื้อตัวละ 1,000 เมื่อกี้ถ้าออก5ชุดนี้ผมได้1 ล้าน1 ล้านเลยแหละ1 ล้านขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าออกที่มีท้าย9นะครับท้าย9ผมเช็คดูแล้วนะครับมันมี89กับ49นะครับ97ก็ ยากอยู่นะครับ97กับ87นี้ติดดับนะครับ ติดดับตามสูตรแต่ดูนิมิตอีกทีนะครับพรุ่งนี้แหละนะครับ แล้วก็ตัวรองก็คือ689 589 889นะเห็นไหมครับถ้าติด89คือออกแบบนี้แหละดังก็ช่างมันแต่ว่าของเราเนี่ย ของเราจะกินเลขดังแบบเฉียดฉิวนะ ท่านได้ซื้อ3ตัวได้ก็ซื้อตามผมนะครับเพราะว่าเลขที่ให้ไปคือ ติดครบบนครบอะไรก็แล้วแต่มันมาติดที่689นะครับ589 889เนี่ยนะครับ แล้วเลขพระราชินีด้วยเนาะพระราชินีท่านสิ้นเนี่ยผมก็ใส่นี่แหละ89ไปก่อนนะอายุเท่าไหร่ค่อยว่ากัน แล้วก็มา184นะครับ184เนี่ย นะ แล้วก็741 741ก็เป็นตัวของ147แหละแต่ว่า147ผมเน้นกว่านะก็เลยมาใส่อันนี้เป็นชุดรองนะก็ 1,000 คูณ 400นะครับอันนี้นะ แล้วก็มา ตัวกันทุนนะตัวกันทุนกรณี ถ้าเกิด89มามันก็จะเป็น49นะครับ49แทนนะก็จะ ถ้าออกก็คือ787 297 249 549แต่ว่า4ชุดนี้นะครับตอนนี้ผมเน้นไปที่249กับ549นะครับเพราะว่ามันได้แต้ม นะ มันได้แต้ม8กับแต้ม5นะครับ ถ้าจะเอาแต้มอื่นมันก็ติดหลักร้อยดับนะครับ จะเอา3ใส่ก็ไม่ได้นะครับ คือเอาตัวอื่นใส่แล้วมัน ไม่ได้แต้มแล้วกันนะ ถ้าได้แต้มแต่หลักร้อยก็ติดดับไงนะครับก็เลยใส่ตามนี่แหละนะคือ4ชุดนี้ท่านสามารถตัด787กับ297ออกได้นะครับ แต่ถ้าไม่อยากตัดก็ กันทุนไว้นะครับอ่ะทีนี้ก็มาเน้นไปที่2ตัวบนนะผมก็จะเน้นไปที่อันนี้ตอนที่ผมทำนี่คือมันผมยังไม่รู้ตัวดับนะครับ นะมันก็จะมี87 47 49 89ทั้งนั้น ใน4ชุดนี้87ด้อยสุดนะครับ87ด้อยสุดนะครับ แล้วก็ตัวรองก็คือ4184นะ81 88กันทุนนะแต่ถ้า แต่ถ้าตัวในดังและอั้นก็จะมี81 87 97หลุดนะครับหมายความว่า ไม่มานะครับ คือเลขที่จะหลุดได้คือ81 87 97นะครับ นะ นี่ก็คือ81 97 87นะครับก็จะหลุดไปนะสังเกตดูถ้ามันดังมากถ้ามันดังพวกนี้นะครับท่านก็ตัดออกเลยนะครับ นะ ที่ก็ นะ นั่นแหละ ก็ ภาวนาให้ออก ภาวนาให้ออก4ชุดนี้แล้วกันเพราะว่า3 8 7ผมก็จะผ่อนลงเหมือนกันนะพรุ่งนี้ก็จะผ่อนลงละนะพอไปเช็คดูแล้วมันติดดับเทวดานะครับ อ่ะผมไปเขียนให้ก็ได้ พอดีมาเช็คดูปุ๊บ พอทำไปก่อนแล้วพอดีพอมาเช็คอีกทีไอ้ ตัวนี้มันติดดับ ที่มันดับเพราะว่าคนซื้อเยอะนะครับ นี่ ก็ดูนิมิตอีกทีนะครับท่านใด จะคงเอาไว้ก็แล้วแต่นะแต่ผมก็เช็คอีกทีเหมือนกันนะเพราะว่าเลขดับ สู้นิมิตไม่ได้ถ้าผมนิมิตเห็นพวกผลไม้ก็ออกได้นะครับกับเห็นว่าตัวเองบวชนะตอนนี้แต่ว่าแต่81มันอยู่ในคู่โต๊ดอยู่นะ ถ้ามา81มันก็ต้องเอา4ใส่มันก็จะเป็นคู่โต๊ดพอดีนะท่านใดอยากได้แบบหลายเด้งก็ จัดไปแล้วได้481นะครับก็จะได้หลายเด้งนะครับ นี่ครับนี่คือติดดับเทวดานะนี่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีปัญหาเนี่ยไลน์ผมมีปัญหาเนี่ยผมจะส่งช้าหน่อยนะครับก็อย่าว่ากันนะครับ มีบางท่านผมก็ให้ไลน์แฟนส่งไปก่อนแล้วนะครับผมจะส่งให้บางท่านนะครับ ที่อยู่ไต้หวันโคราชผมส่งไม่ได้นะครับก็เลยเซ็งมันชอบมาเป็นตอนก่อนหวยออกแล้วก็เป็นช่วงที่หวยจะเข้า3ตัวทุกครั้งเลยนะครับอ่ะค่อยว่ากันครับผมก็จะไปเช็ค อีกทีนะเดี๋ยวขอโหลดก่อนนะครับ พรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะครับ ถ้าไลน์ใช้ได้จะแจ้งเข้าไปอีกทีนะครับดูที่ไลน์จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ นี่ มีบุญแล้วนะครับแต่ว่า วิบากก็มากั้นเราอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นชอบเป็นตอนอย่างเงี้ยนะครับเมื่อที่ออก972ก็ ส่งให้สมาชิกเมื่อก่อนที่ มี 5,000 ถึง 10,000 คนละนะครับหลักๆหลังๆมาเหลือแค่1,000 กว่าคน ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับอ่ะ ภาวนานะครับ พรุ่งนี้นะครับถ้าเข้าตามเป้านะครับ ผมจะมาร้องเพลงกันอรถเสร็จนะครับก็หมายว่า ถ้าผมร้องเพลงกันรถเสร็จนะครับ หัวจะติด9 91 ถึง 95นะครับหรือตัวกลับนะครับ บนล่างไม่รู้นะครับแต่ว่าจะติด91 ถึง 95นะครับ อย่างหลุดคือ98 89นะครับอ่ะถ้าผมร้องเพลงกันในรถนี่คือโค้ดนะครับขอบคุณครับ